มากินตามอิโมจิกันอย่างแรก เด็กเหรอ พี่จะโดนจับไหมเนี่ย เด็กมันเป็นอาหารนะ ใครเขาจะมาทิ้งเรี่ยราดเนี่ย ไม่รู้ว่าบนหลังคาจะมีไหม ขอขึ้นดูก่อนแล้วกันอึ๊บเอ้ยใครเขาจะเอามาตากบนหลังคาเนี่ย เด็กเหรอ ใช่ปะใช่เด็กปะ ได้มาแล้วเด็ก เรามากินกันเลย อย่างที่สองอะไรอะ fairy เหรอ fairy พี่ต้องไปหาที่ไหนมันไม่มีจริงขออะไรที่มันแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ปะนี่บ้าน fairy ปะห้ามเสียงดังนะห้ามเสียงดังนะห้ามเสียงดังนะ เอ้าไม่มีอะทำไม fairy ไม่อยู่อะ อะไรวะเนี่ยกินไม่ได้ fairy ไม่อยู่อะทุกคนพี่คงไม่ได้กินแล้วอะ อย่างสุดท้ายอะไรอะชุดไทยเหรอชุดไทยเหรอพี่จำได้ว่าอยู่ตรงนี่ไงเจอแล้วชุดไทย เจ้าแม่จะว่าอะไรไหมอะเฮ้ยเจ้าแม่จะว่าอะไรไหมอะ ขอได้ไหมอะชุดไทยอะขออันหนึ่งนะขออันหนึ่งนะขออันหนึ่งนะนี่ได้มาแล้วเรามากินกันเลย มากินตามอิโมจิกันอย่างแรกอะไรอะไดโนเสาร์เหรอไดโนเสาร์เหรอไดโนเสาร์ก็ต้องอยู่ในดินดิแต่ดูบ้านพี่ดิดูดิพี่จะไปหาไดโนเสาร์จากไหนทั้งดินทั้งสระเฮ้ยเฮ้ยนี่ทรายปะมีไดโนเสาร์ไหมอะมีไหมเฮ้ยใช่ปะใช่ไดโนเสาร์ปะนี่ไดโนเสาร์เรามากินกันเลย อย่างที่สองอะไรอะหมวกเหรอหมวกพี่จะไปหาที่ไหนแถวนี้ไม่มี เฮ้ยใช่ป่ะทุกคนนี่หมวกป่ะเฮ้ยเจอแล้วอ่ะขอหมวกหน่อยขอหมวกหน่อยขอหมวกหน่อยได้มาแล้วหมวกเรามากินกันเลย อย่างสุดท้าย อะไรอ่ะเสาไฟฟ้าเหรอ เหี้ยเจ็บขา มากินตามอีโมจิกันอย่างแรกอะไรอะแบตเตอรี่เหรอแบตเตอรี่เหรอสมัยนี้ใครเขา
หนึ่งห้าเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ยวิทยุป่ะเฮ้ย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 
หนึ่งเก้าหก
เฮ้ยเฮ้ยได้มาแล้วได้มาแล้วแบตเตอรี่ได้มาแล้ว ได้มาแล้วแบตเตอรี่เรามากินกันเลย อย่างที่สองอะไรอะหวยเหรอหวย ได้มาแล้วหวย เรามากินกันเลย อย่างสุดท้ายอะไรอะวัวเหรอวัวตัวเป็นๆเนี่ยนะมันจะกินพี่ไหมอะมันจะกัดพี่ไหมอะทุกคนวัวเฮ้ยดีครับ มา ตกใจหมดเลยอะ อะไรอะ ทุกคน เต็มหลังเลยอะ ประสบการณ์เที่ยวสวนสัตว์ครั้งแรกในชีวิตของพี่ เจ้าตัวเนี้ยเป็นแกะ แต่ทำไมพี่เรียกแพะแพะก็ไม่รู้อะ <laughs> แต่ดูมันสิ มันวิ่งหนีพี่อะทันที่พี่จะเอานมไปป้อนมันอะทุกคน พี่เหวอเลยอะไม่รู้จะทำไง สุดท้ายพี่คงต้องกินเองอะ แต่เจ้าตัวเนี้ยเจ็บใจสุด พี่อะให้อาหารมันเลยนะ พี่แค่ขอลูบหัวมันเองอะแล้วดูมันทำกับพี่นะ อุ้ยคิดแล้วก็เจ็บอะ แต่เจ็บไหนก็ไม่เจ็บใจเท่าสิ่งนี้อะทุกคน พี่อะลงทุนไปเก็บหญ้ามาให้ม้าลายอะแล้วดูสิ่งที่มันทำกับพี่ดิ กินสิ จะยื่นจ่อปากจ่อคอตียังไงก็ตามอะมันไม่ยอมหันมามองหญ้าของพี่เลยอะทุกคน หรือว่าหญ้าของพี่ไม่ผิดปกติอะหรือว่าจริงๆแล้วม้าลายมันไม่ได้กินหญ้าทุกคน แต่พอพี่หันมองของคนอื่นอะม้าลายก็กินปกตินะ ไม่รู้ดิพี่ขอชิมดูก่อนแล้วกัน